ไป เก็บไข่เป็ดกันจ้า
ไปเก็บไข่เป็ดกันนะครับพี่น้อง
เออมืดๆเลยนะครับพี่น้อง
ไปทางไหน
เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้มันออกมาก่อน
มาเด็กๆออกมา
ไป อันนี้ ป้าป้าป้าไปเร็ว เอาไม่ออกไปอ่ะ
โอ้ มา มาครับ
เนี่ย
นี่พี่น้อง
เอามันคิดว่า <laughs> ตรงนี้มีอาหารด้วย ไป
มาแล้วครับ พี่น้อง
อุ้ยหลายอุ้ยหลายแถวนี้
นี่ โคตรโห
<laughs> นับด้วยนับด้วย
ดู นี่โอ้ดูขนาดลูกครับดูขนาดลูกเทียบกับมือ
อันนี้ยังไม่ใหญ่มากนะเนี่ย
อ้าวไข่ปลอม
แรกแรก แรกแรกจะใหญ่กว่านี้
2เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้กี่ฟอง
เออ เดี๋ยวมันไปแล้ว นู่นออกไปหากินแล้วพี่น้องจ๋า มันฉลาดนะ
3แล้วครับ3แล้ว4
เก็บไข่เป็ดกันเนาะพี่น้องจ๋า
5
ตื่นเช้าเก็บไข่เป็ด
6 7
เห็นไหมมันรู้เรื่องหรอ
8 9
เดินเป็นแถวเลยอ่ะพี่น้อง
11 12 13 14 15 16 17 18
18แล้วพี่น้องจ๋าสวยๆเลยจ้า
8 แล้ว
เอามันมีเพิ่มมาอีกกองหนึ่ง มีไหมตรงนั้นอ่ะ
19นี่เพิ่งออกเลยเนี่ยเปียกๆอยู่เลย
เหรอ
20
ร้อนว่ะ เฮ้ยเข้ามาทำไมแฮะ
21 22
ไปเลยเดี๋ยวจะติดนิสัย
23
ดูดิ มัน ฝังดินอยู่
24 25 26
อุ่นป่ะ
อุ่นๆเลย27เนี่ยไข่อุ่นๆอยู่เลยพี่น้อง27
เออ 27วันนี้27ฟอง
นี่คือผลลัพธ์ของเรานะครับ
เออสวยอยู่ด้วยล่ะ เก็บเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูมันเล่น น้ำพี่น้องจ๋า นะ เออสวยๆเลย
โอ้ย
อุ่นป่ะ
อุ่นๆอยู่เลย
อุ่นเอออุ่นๆอยู่เลย นี่แหละพี่น้องจ๋าผลผลิตตอนเช้าๆ